สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ นี่เราก็มาเยี่ยมเยือนอู่ช่างโหมดอีกแล้วครับ รื้อออกมาหมดแล้วนะ นี่มันน่าจะเป็นอะไรเนี่ย ท่อน้ำอะไรสักอย่างนะครับไม่รู้เหมือนกัน เขานี่ผมเปลี่ยนนะผมเปลี่ยน เป็นเขา เรียกอะไรเขาหล่อเขาCNC หรือเปล่า เปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าใช้เขานี้มันต้องตัดแปลงแล้วมันจะเสียของทีนี้ถ้าเราจะกลับไปใส่โบเดิมใส่ไม่ได้ครับ ก็รื้อมาแล้วนะครับ รื้อหมดแล้วนะน่าจะอุด EGR เสร็จแล้วนะครับ ช่าง อุด EGR เสร็จแล้วเหรอครับ
ยังครับยัง
นี่อันนี้เป็นบูนะครับบูเดิมเรา ขยับได้เลยนะเนี่ย ดูครับนี่ดูนะ ขยับได้เลยครับ บูตัวนี้มัน รวมแล้วนะครับ โยกได้เลย สมโพแต่มันดัง ใบหน้าก็มีบิ่นเล็กน้อยครับ บิ่นเล็กน้อย ก็ใบหลัง ก็ ยังไม่ได้บิ่นเท่าไหร่นะครับ ใบหลัง นี่ โอ้โยกเหมือนกันใบหลัง โยกแรงกว่าข้างหน้าอีก เขม่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ คันนี้เปลี่ยนเทอร์โบครับ คันนี้น่าจะอยู่ เมืองหรือเปล่า อยู่โชคบ้านโชคหรือเปล่าเนี่ยคันนี้ ใส่อะไรนะนี่ 08L ใส่ตัวนี้นะครับ เหมือนกันเลย ใส่เหมือนกัน โค้งก็น่าจะ70นะครับตัวนี้ ใส่ตัวนี้อ่ะพี่
ใช่ตัวเดียวกัน
ตอนแรกเป็นโบอะไร
ไหน50
อ๋อ HX เหรอ เอาอินเตอร์ไว้อย่างเงี้ยสบาย มันเป่าสบายครับ มันไม่เกะกะหม้อน้ำนะครับ อีคันนี้คุ้นๆนะรถไข่วะ อยู่แถวนี้แหละ หม้อคู่ครับ เชื่อมเองนะครับช่างมวล ซ่อมก็ไม่อยู่ทนแล้วเทอร์โบเนี่ย ไหนๆก็เปลี่ยนแล้วก็ใส่ธรรมดาไปเลยครับ
เก็บกลับไปด้วยมีกล้าไปแล้วอ่ะ
ไง
วางขี้เกียจระแวงวาง
<laughs>
เก็บกลับไปด้วย ไม่เคยพี่กระดกทีเดียวหมดไม่
ด้วย
ใช่ไหม แค่
โยกแรงอยู่นะ เชื่อม
ไหนมา เอาแล้วบอกด้วย
เก็บไปให้หมดเลย น่าจะเป็นอันนี้พวกระบบ EGR ครับไม่ได้ใช้แล้ว เอาไปเก็บไว้บ้าน น่าจะเพลงอยู่นะตัวนี้ เปลี่ยนเป็น TF08 คณะระดินตั้งแต่เมื่อวานยังไม่เสร็จเลย
อยู่เสร็จยัง เสร็จนานแล้วทำไมไม่เก็บของอ่ะ
กลวยก็น่าจะใช้กลวยเดิมนะครับดูไปแล้ว หรือว่าตีใหม่ ใช้กลวยเดิม อยากล้างแล้ว เห็นสภาพแบบนี้แล้วอยู่ไม่ได้ครับน่าจะต้องได้ล้างแหละ <laughs> อันนี้จะเป็นกลวยเหล็กนะครับแต่เขาว่ากลวยเหล็กมันจะ หอนยาวกว่ากลวยเลดหรือเปล่ากลวยเลดจะหอนดัง ใช่ไหมใครรู้บ้าง เหล็กค้ำไว้อันเดียวเองนี่ ลงไว้เนี่ย โอ้เดี๋ยวต้องไปล้างหลังหัวด้วยครับเดี๋ยวล้างให้หมดเลย
พรุ่งนี้เดี๋ยวเริ่มประกอบของน่าจะมาพรุ่งนี้เนอะ
โบด้วยเหรอพี่
ทุกอย่าง เอาเออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็มาประมาณเย็นๆนี่แหละ
พรุ่งนี้มาถ่ายคลิปได้
ครั้นี้มันจะได้ฟังเสียงตอนไหนนี่พี่
พรุ่งนี้เริ่มทำได้
ได้ฟังเสียงตอนไหนอันเนี้ย
โอ้โหมาลื่นแหละ
คันนี้นะนี่นะ
คันเนี้ยโอ้ยพรุ่งนี้เสร็จแล้วคืนนี้เดี๋ยวเล่นให้เสร็จเนี่ย เจ้าของเขายืนเฝ้าอยู่เลยว่ะ
<laughs>
คิว3 เดือนที่แล้ว
พี่อยู่บ้านไหนนะพี่
อยู่บ้านคอโปกันแสง
บ้านไม้
อ๋อ
บ้านไม้
ตะเสงเหรอ
บ้านปูนนี่
อ๋อเหรอ
ตรงแยกเคมีอ่ะ ร้านเจดอ่ะแต่ร้านเจดอ่ะ
ครับอ๋อเจ็ดกันยาง เสียอะไรนะเสีย เขามาสุแกขายไปแล้วเหรอร้อยอ่ะ
อยู่ยังอยู่
อยู่เหรอ
มีแต่ญาติพี่น้องเลยเขาซื้อตัวนี้3 คันแล้วเจด
เอารถไปดิ อะไร เอาไปสอง
เสียเจตการยางครับเคยไปวิ่งอยู่งานเหมา พี่ได้ไปวิ่งไหมไม่ได้วิ่งหรอกครับเนี่ย
มาก็วิ่งเราวิ่งแต่หน้าฝน
ภาษา อ้าวทำไมวิ่งหน้าฝนล่ะ
หน้าฝนมันงานมันนอกหมดแล้วไง
มันยาว
นี่
ต้นเนาะทิ้งมันตั้งเยอะ
เทอร์โบเก่ามันไปไหนพี่
ไม่ได้เลย <laughs> ปกติดีแต่
อยากลองแบบอื่นบ้าง อ๋อ
ติดปากว่าไม่เท่าตาเห็น
ลองไปเรื่อยๆ ถูกใจตัวไหนก็นะครับ
เฮ้ย
โอ้ ห้องน้ำ ใหญ่เท่าไมคโครเลย ปั๊ม
เรา
ที่พี่ถอดตรงนี้
ไป
พี่ถอดเห็นน็อต ได้เลย
โทษอย่างใหญ่เลยครับ
ฟัง
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับ